ตอนนี้เราอยู่กันที่บึงฉวาก จังหวัดสุพรรณบุรี ร้อนมาก ร้อนสุดๆเลย จะมาดูโซนสัตว์น้ำกันนะคะ ขนมสมัยก่อน นี่ มีสายใหม่ด้วย ใส่แมสด้วย ดีกว่าเรียมหนึ่ง ผัดน้ำจืด อุ้ยปลาปักเป้า ดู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 โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้นี่ปลาสิงโตปลากระรอกนี่นีโม่ สวยเนาะสวยมากเลยบรรยากาศ ภายในอควาเรียมนะคะ ก็จะมีตู้ปลาเยอะแยะเลยน่ารักมากเลย นี่น้องชายสุดตัวติ ปลาน่ารักเยอะแม่เหนื่อยแล้วแม่นั่งแล้ว ป้าไปไหนแล้วอ่ะ ดูสิ สวยเนาะ อยากมีสักตู้ที่บ้านจังอย่างเงี้ย <laughs> นี่อุโมงค์ปลาน้ำจืด โอ้ดูปลาดิโอ้โหดู อุโมงค์ฉลาม ในราคา150 บาท2 คนก็ไป300เท่ากับโฟกัส2 คนนี่ภายในอาคาร บันไดเลื่อนให้ตลอดทางด้วยนะ ว้าวมันช็อก มาแล้วฉลามมาแล้วข้างหลัง ของที่ระลึก นั่นแหละดู ของที่ระลึกเต็มไปหมดเลยมี นี่เป็นเดียชอบมากเลยอ่ะมาจากฉลามแล้วเราก็จะไปดูจระเข้กันต่อ มีบ่อจระเข้อยู่ นี่จระเข้นี่ เห็นไหมจระเข้อยู่นั่นน่ะเราเดินอยู่ข้างบนตรงนี้เนี่ย อุ้ยจระเข้ลอยคออยู่ว่านี่ลอยอยู่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ลอยอยู่นี่โอ้นี่ตัวใหญ่มากเป็นเผือก แม่สนุกไหม เหนื่อย <laughs> โอ้ยเดินแค่นี้เหนื่อยแล้วทำไมอย่างนั้นล่ะคะ
มาตั้งแต่เช้าแล้วแวะนู่นแวะนี่ สองสามที่แล้ว
เอาไปเที่ยวไงวันนี้วันเที่ยววันครอบครัววันเที่ยว
แดดร้อนมาก
ใช่
ท็อกประมาณว่าจระเข้มันมาไล่กัดคนอ่ะที่แบบน้ำท่วมเมืองอ่ะ
จระเข้ยักษ์เหรอเอออยากดูค่ะวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราก็ไม่รู้จะไปไหนกันต่อนะ
เออ
<laughs> ไม่รู้ว่าจะกลับเลยหรือว่าจะไปไหนต่อโอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย